สวัสดีค่ะจาก Ann Honda New Car นะคะสองคันนี้จะเป็น City Minor Change
eHEV
รุ่น RS กับ SV ค่ะ ในราคาแตกต่างกัน เจ็ดหมื่น บาท มาดูกันค่ะว่ามีส่วนไหนที่ต่างกันบ้างค่ะ เครื่องยนต์ ช่วงล่างระบบความปลอดภัย Honda Sensing จะเหมือนกันเลยค่ะ กันชนหน้า
รุ่น RS จะดีไซน์แบบสปอร์ต
ส่วน SV กระจังหน้าโครเมียม
รุ่น RS กระจังหน้าสปอร์ต สีดำเงา รุ่น RS จะมีไฟตัดหมอกคู่หน้าแบบ แอล อี ดี เพิ่มขึ้นมา
สัญลักษณ์ RS SV ไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์
รุ่น RS ไฟหน้าแบบ แอล อี ดี
ด้านหน้ามีแต่ต่างกันเท่านี้ค่ะ มาต่อกันที่ด้านข้างค่ะ
RS ล้อลมดำแบบสปอร์ต SV ล้อแบบ two-tone ขนาด สิบหก นิ้วเท่ากันค่ะ
รุ่น RS มีสเกิร์ตข้างเพิ่มขึ้นมา SV มือจับประตูโครเมียม RS มือจับประตูสีเดียวกับตัวรถ รุ่น SV กระจกมองข้างจะเป็นสีเดียวกับตัวรถ RS จะเป็นสีดำสปอร์ต ครีบฉลามเช่นกันค่ะ SV เป็นสีเดียวกับตัวรถ RS เป็นสีดำสปอร์ต อย่างอื่นด้านข้างเหมือนกันค่ะ รุ่น RS กันชนหลังแบบสปอร์ต
และมีสปอยเลอร์หลังสไตล์สปอร์ตแบบ RS
สัญลักษณ์ RS ด้านหลังมีแต่ต่างเพียงเท่านี้ค่ะ
ความจุของห้องสัมภาระท้าย สามร้อยแปดสิบเก้า ลิตร มาต่อกันที่ภายในรุ่น SV ค่ะ ภายในจะเป็นสีดำ สีแดงเข้ม วัสดุหุ้มเบาะหนังแท้และหนังสังเคราะห์สีดำ วัสดุตกแต่งคอนโซลหน้าสี Piano Black ระบบช่วยชะลอความเร็วที่พวงมาลัยจะมีเหมือนกันทั้งสองเกรดเลยค่ะ มาตรวัดขนาด เจ็ด นิ้วเหมือนกันค่ะ แต่ถ้ารุ่น SV พร้อมแสดงผลข้อมูลการขับขี่แบบประหยัดน้ำมัน มาต่อกันที่รุ่น RS ค่ะ ภายในเป็นสีดำ วัสดุหุ้มเบาะหนังแท้และหนังสังเคราะห์สีดำตกแต่งด้วยด้ายสีแดง ม่านถุงลมด้านข้าง วัสดุตกแต่งคอนโซลหน้าเป็นสีแดงเมทัลลิกเลยค่ะ แป้นเท้าสปอร์ต ระบบปัดน้ำฝนอัตโนมัติ ระบบแสดงภาพมุมอับสายตาขณะเปลี่ยนเลน Honda Lane Watch มาตรวัดสไตล์สปอร์ตแบบ RS แผงบังแดดคู่หน้าพร้อมกระจกแต่งหน้าแบบมีฝาปิดทั้งผู้นั่งโดยสารและคนขับ พนักเท้าแขนด้านหลังพร้อมที่วางแก้ว จำนวนลำโพง แปด ตัว ราวมือจับ สี่ ตำแหน่ง และระบบเชื่อมต่อ Honda Connect ความแตกต่าง เจ็ดหมื่น บาท คุ้มหรือไม่คุ้มลูกค้าลองเลือกดูนะคะ สำหรับคลิปนี้ฝากกดใจ กดคอมเมนต์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้หน่อยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ